สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sutamas ปัญญาเฉียบ นักศึกษาสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันนี้ดิฉันมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเรื่อง สมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สมุนไพรเป็นผลผลิตธรรมชาติที่ได้จากพืช สัตว์ และแร่ธาตุที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคอาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือบำรุงร่างกาย เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพร่างกายที่เคยแข็งแรงก็โรยลงตามวัย จะเห็นจากความเสื่อมสภาพของร่างกาย ทั้งสมอง สายตา กระดูกและข้อ รวมถึงโรคภัย เช่น โรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูง รวมถึงอาการเหนื่อยล้าอ่อนแรงตามอายุที่มากขึ้น ซึ่งอาการเหล่านี้หากได้รับการรักษาจากแพทย์จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ยาที่ได้รับจากการแพทย์นั้นเป็นยาทางเคมี ถ้าทานในปริมาณมากและระยะเวลานานจะส่งผลเสียกับร่างกายได้ ดังนั้นสมุนไพรจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ และช่วยให้อายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานได้ไปอีกนาน ดังกล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่าสมุนไพรสำคัญอย่างไร เราลองมาดูกันว่าสมุนไพรชนิดใดบ้างที่สามารถนำมาดื่ม รับประทาน หรือนำไปปรุงอาหารให้อร่อย และเป็นยาในเวลาเดียวกันได้บ้าง ดังต่อไปนี้ บัวบกเป็นพืชสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีในฐานะยาแก้ช้ำใน สีเขียว รสขมปนหวาน แก้อาการอักเสบทางกาย มักนิยมนำใบบัวบกมาคั้นดื่ม แล้วเรายังสามารถรับประทานใบบัวบกแบบสดๆได้ทั้งต้น โดยการนำไปรับประทานกับอาหารได้หลายอย่าง เช่น ลาบ ขนมจีน ผัดไทย ในปัจจุบันเริ่มมีการวิจัยสกัดสารสำคัญในใบบัวบกให้รับประทานได้ง่ายขึ้น ทั้งในรูปแบบของยาแคปซูลและผงสำหรับชงดื่มอีกด้วย สรรพคุณ ช่วยลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ และบำรุงกำลัง แก้อาการอ่อนเพลีย แก้อาการเมื่อยล้า เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง กระเพราเป็นไม้พุ่มเตี้ย ความสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม ฟุต ก้านเป็นขน ก้านใบยาว รูปใบเรียว ส่วนใบนิยมนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ผัดกระเพรา ผัดฉ่า ต้มยำปลา หรือ ต้ม ชง ดื่ม แต่จะมีกระเพราสีขาวและกะเพราสีแดง และมีกลิ่นที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ทำว่าใช้ใบกะเพราแบบไหน สรรพคุณ ช่วยทำให้เซลล์ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้ดีขึ้น ช่วยขับลม แก้อาการจุกเสียด แก้โรคบิด แก้อาการคลื่นเหียน เวียนศีรษะ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเบื้องต้น ขมิ้นชันมีเหง้าอยู่ใต้ดิน เนื้อในของเหง้าเป็นสีเหลือง มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว จากงานวิจัยพบว่าขมิ้นชันหรือสารเคอร์คิวมินอยด์สามารถแก้ปัญหาหรือมีฤทธิ์ให้ผลทดสอบฤทธิ์ต้านโรคอัลไซเมอร์ ขมิ้นชันเป็นส่วนประกอบในอาหารหลากหลายเมนู เช่น แกงเหลือง แกงไตปลา ข้าวหมกไก่ ขนมเบื้องยวน และเป็นส่วนประกอบสำคัญของผงกะหรี่ สรรพคุณ ช่วยต้านอัลไซเมอร์ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องและท้องร่วง ช่วยบรรเทาท้องอืด แน่น จุกเสียด และขับลม ช่วยขยายหลอดลม ช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ แก้โรคผิวหนังและผื่นคัน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการของโรคอัลไซเมอร์ และเป็นโรคภูมิแพ้ พริกไทยจัดเป็นราชาของเครื่องเทศที่มีกลิ่นฉุน และเป็นเครื่องเทศที่ให้รสเผ็ดร้อน ผลวิจัยพบว่าสารพิเพอรินในพริกไทยมีประโยชน์ในการบำรุงธาตุ และพริกไทยแห้งสามารถนำมาปรุงรสอาหาร แต่ถ้าหากท้องว่างควรเลี่ยงรับประทาน เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้ สรรพคุณ ช่วยบำรุงธาตุ ต้านสมองเสื่อม ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ต้านมะเร็ง เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป มะพร้าวเป็นพืชยืนต้น ในส่วนของลูกหากยังอ่อนเนื้อมะพร้าวภายในผลมีลักษณะบางและอ่อนนุ่ม มีน้ำ จึงนิยมนำน้ำมารับประทาน ส่วนมะพร้าวแก่สังเกตได้จากการที่เปลือกเป็นสีน้ำตาล เนื้อจะหนาและแข็ง ซึ่งมะพร้าวเป็นพืชที่มีประโยชน์ในหลายด้าน ทั้งลูก ลำต้น ราก และอื่นๆ สรรพคุณ บำรุงธาตุ แก้กระหาย แก้พิษอาเจียนเป็นเลือด แก้อาการบวมน้ำ ช่วยขับปัสสาวะ และขับนิ่วเป็นก้อนเล็กๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขับปัสสาวะ และผู้ที่มีนิ่วเป็นก้อนเล็กๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับข้อมูลดีๆในวันนี้ที่ดิฉันนำมาฝาก ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ วันนี้ดิฉันก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ